สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปหาหน่อไม้นะครับ คุ มีดนะครับ มื้อนี้สิพาไปหาหน่อไม้นะครับพี่น้องไปไปไปเลยครับ น้องนี่เลยพี่น้อง ไปเก็บสมไว้ถ้ากินย่ำ หน่อไม้บ่ออก เดี๋ยวไปเบิ่งปลาทางพุ่นนะครับ สาม มันยังน้อยอยู่นะครับอันนั้นยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเอานี่ หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไร่นะครับ อย่างมันเสียหน่อย หน่อนี่ หน่อยอยู่นะครับ หน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งกอพุ่นนะครับเบิ่งกอพุ่น ตัดตำตัดตำตัดยากนะครับ นี่ครับ นี่ มาเอา หน่อไม้ ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ แซมสวนยางนะครับปลูกไว้ขอบขอบสวนยางเพราะได้กินนอนะครับ ฟังพูด ฟังพี่นะครับ เพราะได้กินนอนะครับ ช่วงนี้ก็ ออกหลายอยู่หน่อไม้เพราะได้กินอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปอีกป่าหนึ่งนะครับ ผมสิพาไปอีกป่าหนึ่งอยู่อยู่ฟังสวนยางฟังพุ่นแหละ โอ้นอนนี่ครับพี่น้องนอนนี่ สวยเลยครับ เห็ดสมเลยเป็นหมอพุ่นละ ไปอีกพี่น้องไปอีก น้ำจะไหล ขึ้นเงาแล้วครับนอนนี่ นอนนี่เลย หลายหมอแล้วครับมันนี่ เราจะพาไปเบิ่งการเฮ็ดหน่อไม้สดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่มาพวกตัดหน่อไม้ก่อน เออ โอ้ อันไหนดีวะ ตัดยาก นี่พี่น้อง สองนอเล็กก่อนนี่ นอนี่ไปถามมันไงก่อน นี่ก็เป็นสวนยางอีกสวนหนึ่งนะครับ นี่เป็นสวนยางอีกสวนหนึ่ง ติดกับแดนพระเจ้านะครับ ผลงานมื้อนี้พี่น้องผลงานมื้อนี้ ครับ
นี่ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ